ใครตามหา เอส ยู วี ราคาประหยัด วันนี้ nissan juke หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสี่ มาแล้ว เงินสดเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุดในตลาดเมืองไทย ไปเช็คไปหาได้เลยครับ ไม่มีราคานี้แน่นอน คันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลครับ รถบ้านแท้ๆ สวยๆ ใสๆ สีขาวด้วย ช่วงล่าง firm ๆ เกียร์ขับสนุกนะครับ คันนี้มีสไตล์หรูหรา มีระดับสไตล์ เอส ยู วี ขับดีประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ ศูนย์บริการทั่วไทยสบายๆครับคันนี้ ใครสนใจรถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ซื้อสดก็ถูกไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียว จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะครับ ตามเครดิตของลูกค้าเลย ใครสนใจคันนี้รีบจองด่วน กลัวไม่ทันจองมา สามพัน ผ่านร้านเท่านั้นถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครไม่มั่นใจอยากมาดูรถก่อนก็นัดหมายได้เช่นเดียวกัน ใครมาก่อนได้ก่อนด่วนๆครับ คันนี้ออปชั่นครบครบ push start มีให้ โอ้โห ระบบเครื่องเสียงสนุกสนานกันไปนะครับ เบาะภายในเบาะหนังสวยกริบเลย ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะครับ สัมภาระเก็บได้เยอะ คันนี้ต้องรีบเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้ว ใครๆก็ออกได้ด่วนนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า